สวัสดีครับ ผมนาย Prabpop PANYARACHUN รหัสนิสิต 6611301348 คณะบริหารธุรกิจปี 2 ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเกษตรดิจิทัล เทคโนโลยีที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงภาคเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ หากเพื่อนๆนะครับกำลังสงสัยว่าเกษตรดิจิทัลคืออะไร เกษตรดิจิทัลนะครับก็คือการนำเทคโนโลยี IoT นะครับหรือว่า Internet of Things นะครับไม่ว่าจะเป็น AI Big Data หรือว่าเซ็นเซอร์อัจฉริยะเนี่ยมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็บริหารจัดการฟาร์มอย่างแม่นยำครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมน้ำ การใช้ปุ๋ย หรือการตรวจสุขภาพของพืชและสัตว์ครับ โดยประวัติของเกษตรดิจิทัลนะครับ แนวคิดของเกษตรดิจิทัลเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาจากการพัฒนาเกษตรแม่นยำสูงนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1980 ซึ่งเป็นยุคที่เริ่มมีการใช้เทคโนโลยี GPS และเซ็นเซอร์ในภาคเกษตรนะครับ ต่อมาในปี 2000 เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Big Data AI แล้วก็ IoT นะครับเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับดิน น้ำ และสภาพอากาศได้อย่างแม่นยำครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยนะครับ หลายประเทศทั่วโลกได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรดิจิทัลเพื่อลดต้นทุน และก็เพิ่มผลผลิต และช่วยให้เกษตรกรรมเนี่ยมีความยั่งยืน ประเทศที่เป็นผู้นำในด้านนี้เนี่ยนะครับก็ได้แก่สหรัฐอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น และเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีการใช้โดรน หุ่นยนต์ และระบบอัจฉริยะเข้ามาช่วยบริหารจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของเกษตรดิจิทัลที่เราเห็นนะครับในชีวิตประจำวันนะครับก็คือ 1. ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะครับระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะครับก็คือเซ็นเซอร์ระดับสูงที่สามารถรวบรวมประมวลผลข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม แล้วส่งไปยังระบบควบคุมหรือว่าเครือข่าย โดยจะต่างจากเซ็นเซอร์แบบดั้งเดิมนะครับที่ใช้การตรวจจับแล้วก็วัดสิ่งที่เกิดขึ้นทางกายภาพ เซ็นเซอร์อัจฉริยะนะครับสามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ และให้ข้อมูลที่มีความหมายแก่ระบบหรือว่าผู้ดูแลนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับ มีคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ เช่นไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ หน่วยความจำ อินเทอร์เฟซการสื่อสาร แล้วก็อัลกอริทึมของซอฟต์แวร์ครับ ช่วยให้สามารถใช้ฟังก์ชันขั้นสูงได้นะครับ เพื่อให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของหุ่นยนต์ เช่นตำแหน่งของวัตถุ ระยะทาง ทิศทาง และแรงนะครับทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมได้อีกด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีการเกษตรที่มาแรงที่สุดในยุค AI ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรอะไรเนี่ยโดรนเพื่อการเกษตรก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้แทบทุกรูปแบบเลยครับ โดรนเพื่อการเกษตรคืออะไรนะครับ โดรนเพื่อการเกษตรนะครับก็คือเทคโนโลยีที่นำมาประยุกต์ใช้กับการเกษตรนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นนวัตกรรมการเกษตรยุคใหม่เพื่อแก้ปัญหาแรงงานคนในภาคเกษตรกรนะครับที่มีน้อยลง โดยโดรนเพื่อการเกษตรนะครับก็จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน ช่วยคุมต้นทุนในการผลิต แล้วก็ ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ โดยโดรนเพื่อการเกษตรนะครับก็จะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือโดรนใช้เพื่อทุ่นแรงนะครับเช่นใช้ในการฉีดพ่นสารเคมีหว่านเมล็ดนะครับหว่านปุ๋ยต่างๆนะครับแล้วก็2ก็คือโดรนที่ใช้ในการสำรวจพื้นที่ครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นระบบรดต้นน้ำต้นไม้อัจฉริยะนะครับโดยระบบรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูแลสวนแล้วก็ต้นไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอัตโนมัตินะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งรดน้ำต้นไม้ตลอดเวลานะครับสามารถตั้งเวลารดน้ำได้ควบคุมผ่านมือถือนะครับสามารถตรวจวัดความชื้นของดินแล้วก็ปรับการรดน้ำตามสภาพอากาศนะครับช่วยให้ประหยัดค่าไฟลดค่าใช้จ่ายในการใช้น้ำนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างเหมาะสมนะครับเนื่องจากได้น้ำที่ ผ่านการคำนวณมาแล้วนะครับว่าพอเหมาะพอดีกับ ต้นไม้นะครับโดย ระบบรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะเนี่ยเราก็สามารถ นำมาติดตั้งได้ตามบ้านหรือว่าครัวเรือนด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในภาคการเกษตรอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วก็เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับ การช่วยทุ่นแรงในการรดน้ำต้นไม้แล้วก็ช่วยลดต้นทุนได้เยอะมากจริงๆครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงข้อดีของเกษตรดิจิทัลกันบ้างนะครับเกษตรดิจิทัลนะครับสามารถลดต้นทุน ช่วยลดการใช้ทรัพยากรน้ำและก็ปุ๋ยนะครับและสามารถเพิ่มผลผลิตและก็คุณภาพของผลผลิตได้นะครับจากการที่มีการคำนวณมาก่อนแล้ว แล้วก็สามารถควบคุมแล้วก็จัดการฟาร์มได้อย่างง่ายนะครับแม้จะอยู่ไกลจากพื้นที่เกษตรกรรมก็ตาม หรือแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง เพิ่มความแม่นยำในการจัดการฟาร์มนะครับลดความผิดพลาดจากมนุษย์ด้วยนะครับ human error นะครับแล้วก็ทำให้เกษตรกรรมนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ทันสมัยแล้วก็มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับขอบคุณครับ